สวัสดี ตอนเช้านะครับผมเช้าวันที่ 23 วันนี้ก็รีบมาดูน้ำที่นาครับว่าเป็นยังไง โอเคครับระดับน้ำกำลังดีครับผม เดี๋ยวจะเลี้ยงระดับน้ำนี้ไว้ นะครับ พอข้าวมันโตขึ้นก็จะเพิ่มระดับให้มันสูงข้าวมันจะได้ มีน้ำครับ นี่นาแปลงบนนะครับตอนนี้น้ำก็ได้ละ ข้าวก็ โตขึ้นครับ โอเคครับคลิปสั้นๆเดี๋ยวเดินไปดู ปรับระดับน้ำก่อนครับสวัสดีครับ